ตอนนี้อยู่ไหนกันคะ
ไทยบุชเชอรี่
เตี่ยอะไรคะ
เดี๋ยวบุชเชอรี่
เตี่ยบุชเชอรี่วันนี้พี่จะมาทานอะไรคะ เนื้อ พี่มาตรงนี้เลยค่ะลูกมาตรงนี้เลยค่ะลูกเสียงดังหน่อยค่ะพ่อค่ะ
วันนี้เราจะมาทานเตี๋ยบุชเชอรี่ครับ
สเต็กเนาะ ไปพร้อมแล้วเข้าไปกันเลย เจลล้างมือด้วยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เข้าไปเลยพร้อมแล้ว เข้าไปเลยค่ะ ดึงแขนเสื้อ
โอ้สอง
ไป โอ้มีอะไรบ้างป้าเนื้อน่ะ
สวัสดีค่ะ บ้านคุณบัวเร็วอะค่ะไปถูกไหมคะ
ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ จอง ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณพักแป๊บนึงหนูโน่นพี่เขาจับให้ตรงโน้นหรือเปล่าเห็นจานไหม อืม
กันฮะ
อืม บรรยากาศร้าน ใช่ตรงนี้ไหมคะ ค่ะนั่งเลยค่ะลูก อืม ค่ะ
อีกสอง
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเตี่ยบุชเชอรี่นะคะ สลัดก็จะมีให้เลือกอยู่2แบบก็คือสลัด burrata truffle cheese แล้วก็สลัดซีซ่านะคะ ซุปก็จะเป็นซุปทรัฟเฟิลแล้วก็ซุปหอยลาย เดี๋ยวเมนูอื่นๆเรามาดูกันนะคะ แต่รู้สึกว่าจะสั่ง tenderloin ไปนะเนื้อป้า โอ้มีซอสไข่ดองเป็นยังไงนะ ซอสเคย ซอสทรัฟเฟิลซอสแจ่วซอสปลาร้าบองโอ้ซอสไวน์แดง เกลือพริกไทยมะนาว เรามาดูกัน
ตัดต่อไม่ได้นะ
ได้ อะไรคะจานแรกอ๋อมาเสิร์ฟ
สลัดฮะ
<laughs> ข้างบนเป็นชีสเหรอคะ
สลัดฮะ
ข้างบนเป็นชีสหรือเปล่าคะ
ไม่เจอชีสเลยอ๋อเห็นนะ
ไหนพี่พัดลองถอดหน้ากากชิมดูดิคะ
เห็นหนึ่งเส้น เอาหน้ากากมาให้ กินตัวไหนก่อนดีหรือรวมกันเลย
โอ้ย ลองดูสิคะ
เราต้องลอง
ใช่เราต้องลอง เอาเลยค่ะ
โอ้กิน
มะเขือเทศด้วยนะวันนี้
ชิมดู เป็นไงคะ
อืม
สดชื่นนะคะ
ยิ้มยิ้ม
เหรอ แล้วถ้าเป็นชีสมันเป็นยังไงคะ
ที่ตรงไหนอะยังไม่เห็นเลย
ข้างบนไง
ข้างบนนั่นแหละค่ะคือชีสเลย
อ่ะลองชิมดูลูก
อืม
คุณป้าเห็นแล้วเป็นไงคะ
น่าจะอร่อยนะแม่
เอาเลยค่ะลุย
ชอบน้ำมากเลยอ่ะ
ชอบน้ำ
อ๋อนั่นไงชีสหมดเลยทั้งก้อน
อ๋อ อุ้ยอุ้ย
หรือเราไม่มีเทสดูตอนแรกห่อมาเหมือนตอนให้น้ำนมคุณพัดอ่ะเหมือนกระเพาะหมู
นั่นน่ะสิป้านึกว่าไอติมป้านึกว่าเอ๊ะไอติมเหรอ เป็นไงบ้างลูกเป็นไงครับ
อืม เห็ดทรัฟเฟิลปะ
อืม
ไหน
อืมใช่เห็ดทรัฟเฟิลปะ
ใช่
ป้าขอชิมอันนี้หน่อย
ใช่เหมือนใช่ไหม
อืมหอม
อืม
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะมาแล้ว
ว้าว ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อไก่อันนี้จะเป็นเบคอนหมูนะคะ
ค่ะเนื้อไก่ใช่ไหมค
อันนี้ไหว
เหมือนเรากินเป็นคอร์สกันเลยอะทุกคน
ะ ใช่แต่เป็นคอร์สที่เรามาแชร์กัน
เออ อ่ะลูกอ่ะ
อื
มันเจ๋งมากเลยอะลูก
ม อืมอืมอร่อย
หนูกินหมูหัวนี้ก่อนนะ
กินเลยครับ
มะเขือเทศหวานจัง
แสดงว่าหิวแล้วแหละอร่อยใช่ไหมวันนี้กินข้าวน้อยใช่ไหม
มะเขือเทศหวานมากเลย
เออหวาน
เอากิน
อันนี้เลยลูกอ่ะตักนี่จิ้มเลยจิ้มจิ้มตรงนี้ลองชิมเป็นไงบ้างอันนี้ชีสใช่ไหมเนี่ยป้าหักนี้ให้ละ
โอ้ชีสกับ น้ำอะไรนะเห็ดทรัฟเฟิล
อ่ะนี่ลูกจิ้มไป
ได้กินของอร่อยเดี๋ยวอารมณ์ดีนะ
อืม
อืม พี่เขาถามอุ๊ยพี่ดื่มอะไรคะ ทำไมมันมีฟองฟอง
อืมทดสอบ
เป็นโควิดไหม ได้รสชาติไหม
อืม น้ำ
ครับชีสอร่อยใช่ไหม
ครับ
โอ้โอ้โอ้
ใจเย็นนะครับ
โอ้
เอา
เดี๋ยวแม่ชิมสิ คุณป้าลองถือสิเดี๋ยวชิมกันสิ
อ่ะเป็นไงบ้าง
อืม
ชิม ตอนแรกห่อมาเหมือนถุงทองอ่ะเหมื
ใช่
อนติ่มซำอ่ะ อืม
ป้าว่ามันเหมือนแบบน้ำซุปอะเหมือนซุปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหม็นไม่คาวชีสกลิ่นไม่แรงแบบ แล้วสดชื่นกินกับมะเขือเทศหน่อย
อืม
อืม ถ้าเราลองเอาอันนี้มาดิ
อืม
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
มีกันเหรอลูกอ่าลองดู
อืมถ้าชิมมะเขือเทศนะคะ
เอาใช่ไหม
แม่ขอโทษลองชิม หวานเนาะ
นี่นะทุกคนเดี๋ยว
อืม
เอา
ลองทำ
เอาขนมปัง มากินกับชีสกับน้ำซอสเห็ดทรัฟเฟิลไปนะคะ
แบบนี้พี่ชอบเลยเนี่ย
มาทางที่เลย อืม คุณป้าส่องหลานใหญ่ ป้าอิ่มละ
ไหนไหนป้าชิมดู
เห็นหลานกินอร่อยป้าก็อิ่มละ
อืม ถึงว่าเขาชอบเนี่ย
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปเป็นไร ส่วนเมนูนี้ถูกใจพ่อใช่ไหมคะ
งั้นเดี๋ยวเราจะให้แม่ตัดต่อกัน
ผัก
ใช่ พ่อชอบซีซ่าสลัดที่สุด เพราะพ่อเป็นนักรบโรมันมาก่อนซีซ่า
คุณเอาไก่กับไก่หรือขนมปังลูก
วิธีกิน อ่ะ อ๋อ
โอ้
ดังก๊อบเลย
มีชีสไหม ชีสอยู่ไหนอ่ะ
นั่นอาชีสทั้งก้อนเลย ใช้มีดหั่นเลยค่ะ
มา
อันนี้ก็ชีสเหรอ
ใช้มีดหั่นเลย
ครับ
ค่ะ ชีสค่ะ
นี่ไงลูก
เขาห่อมาเป็นถุง เพราะในนั้นเขาให้ถุงชีสอุ้มน้ำ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลเอาไว้
โอ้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 ใจเย็นใจเย็น นี่ เดี๋ยวต้องมีคนมาตามแล้วน่ะ ร้านอยู่ตรงไหนนะ
เพื่อนคุณน่ะ ตามมากินแน่นอน
ไม่บอกเพราะอะไรไม่บอกเพราะอะไร
ไม่บอก เพราะเขายังไม่จ้าง
เอาไม่จ้าง แต่บอกไปแล้วว่า
ไม่บอก
ใบ้ให้ก่อนคำแรกขึ้นชื่อคำว่าเตีย
ไม่แต่ว่าเราบอกตอนคลิปแรกว่า อยากให้เนื้อสเต็กมาเร็วๆ
อืม
เฮ้ยอีกแล้วทุกคนเมนูใหม่นะครับ
อะไรคะ
แล้วน้ำซุป
เมนูใหม่
โทษค่ะพัดเอามีดออกก่อนลูก
อ๋อซุปนี่ นี่ไงของปัด
ของปัดร้อนไหมช่วยจานร้อนให้อาจจะโอ้เบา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 
โอ้ระวังนะลูกป้าระวังดีกว่า
ใจเย็นใจเย็น
ลองแตะๆดูก่อนนะ
อืม ต้องถ่ายรูปส่งให้คุณยาย
อันนี้ก็เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะพร้อมกับขนมปังนะทุกคน
แต่มันจานมันเลอะหน่อยหนึ่งเนาะ
เห็ดทรัฟเฟิลกับเห็ดเผาะชอบอะไร
เพราะใครทำ
มีทรัฟเฟิลอะไรครับ
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ
งั้นเดี๋ยวเราจะลองริมตรงนี้ก่อนนะทุกคน
อืม
มันร้อนนะ
มาแล้วอันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นเนื้อแดดเดียว
เนื้อ
อ๋อ
โอ้โห ดูเครื่องแจ่ว มาแบบแจ๋วแจ๋ว
ใครชอบคอมเมนต์มาด้วยนะ
ใครชอบไหม
ใช
เออ่
อืมอืม อือหือ
ไหวไหมคุณ
ป้าลองชิมดู
มันเป็นไงบ้างเนี่ย
คือรสชาติเป็นเนื้อแดดเดียวคือเนื้อแดดเดียวเนี่ยมันหอมมันอ่ะ มันของเนื้อค่ะ เดี๋ยวถือไว้ก่อนเอาลองก่อน
อืม
เขาบอกว่าเป็นยังไง อืม อืม คุณป้าถือแล้วค่ะ เดี๋ยวลองชิมปลาร้าบอง
อ๋อ
นี่เป็นเกลือเนาะ โดยส่วนตัวกะปิชอบเค็ม เวลากินกับสเต็กไม่ค่อยกินน้ำ dressing เท่าไหร่ ชอบกินกับเกลือค่ะ อันนี้เป็นเกลือสีเทา นี่น่าจะเป็น ข้าวคั่ว หอมแดง ต้นหอม
อืม
หัวไชเท้า
ลองดูดิ
คุณลองชิมดูก่อน
ดอง เอาเรามาชิมนี่
เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
นี่ระหว่างนี้เราก็รีบ
แจ่วปลาร้าบอง ปลาร้าบอง ก็กินปลาร้าบองเหรอค่ะ
อืม
ว้า
เป็นไงบ้าง
เอาซ่อมมาหน่อย แต่ดิปลาร้าบองนี่มันจะเค็มนำ
อ่ะสมบัติ
จะเค็มแบบเค็มเลย แต่อันนี้ป้าเดี๋ยว ขอดูหน้าก่อน
เดี๋ยวนะ
แล้วดูว่า
คุณกินปลาร้าไหมคุณลองไหม
จะตอบตรงกันไหมว่าได้กลิ่นอะไรขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวนะ
แล้วก็กลิ่นปลาร้าบองทั่วไปแต่พอกินไปปุ๊บ
เฮ้ยกินปลาร้าใช่ใช่ อืม
มันหอม
มันนัวเนาะ
หวานเค็ม หอมในนั้นเผ็ด
อืม เผ็ดนิดๆอร่อย
อร่อย
ส่วนใหญ่มากินซุปสีทรัฟเฟิลทุกครั้งและมีขนมปังนี่ขนมปังจะหมดก่อน
หัวใจรัวๆค่ะใครแชร์10แชร์10อันนี้เดี๋ยวพี่จะกินปลาร้าบองให้ดู
เอาไหม
เอาไหม
พี่ลองกินปลาร้าบองไหม
อยากกินเลยเดี๋ยวจะติดใจอยากกินเลย
นึกถึงข้าวเหนียวเลยน่ะป้าขอจิ้มเลยนะ
กินแล้วจะติดใจอยากกินเลย
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ไม่มีกิน
เดี๋ยวพวกเราไม่มีกิน พี่ป.2 จะยึดหมด
แต่คุณพ่อคุณกินปลาร้าไหม
มันกินหมดแล้วฝั่งนู้น
เลเวอร์เลย
รอข้าวแล้วรออะไรอยู่
เราจะลง
โอ้ยระวังระวังแต่มันหกอก กินเป็นด้วยนะ ขนมปัง กับลูก
อร่อยจริง
อืม
รสชาติไม่เหมือนเนื้อย่างนะ รสชาติคือเนื้อแดดเดียวก็แดดเดียวจริง
นี่เขาย่างหรือทอดย่างเนาะ
ๆเนื้อแดดเดียวแล้วก็เอามาย่าง แต่มันจะมีความหอมแดด
ผมไปรัวๆแชร์ 10
ป้าลองชิม
อืม
แชร์
ปลาร้าบองหน่อยไหม
ขอเพิ่มอีกสัก2 subscriber นะ
หอมไหมคะ
มันก็กินได้มันก็ไม่เป็นไรหรอก
อุ้ย หัวใจรัว
วันนั้นสูงสุดเท่าไหร่วันนั้นสูงสุดเท่าไหร่นะ
9 คน
9 คนเลยเหรอ
subscriber
จริงๆเดี๋ยวผม
เดี๋ยวอัดไว้ก่อนเดี๋ยวไปตัดต่อ
ข้าวอยู่
ขอแฟนคลับขอสัก2 คน
ยากแม่ไม่ได้ไลฟ์อันนี้อัด
ขอ new subscriber 2 คน ขอคนติดตามอีกเพิ่มอีก2 คนนะฮะ
เดี๋ยวแนะนำก่อน อันนี้เป็นอะไรคะ ข้าวผัด
รู้สึกว่าเราต้องตัดต่อรวมกันหลายคลิปอยู่นะ
มันเนื้อ ใช่ เดี๋ยวไปทำซาวใส่ แต่แม่ชอบนี้มากเลย อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
บูราต้าสลัด
บูราต้าสลัด
แต่ถ้าเกิดลูกค้ารอบหน้ามาหนูแนะนำให้จองไว้เพราะว่าของไม่แน่ไม่นอนค่ะเพราะบางทีแบบลูกค้ามาห้าท่านแบบกินที3-4 ลูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่ามันสดชื่นเนาะ
สามสี่จานเลยเหรอ
อร่อย
ใช่ค่ะเพราะบางทีแบบมีออเดอร์กลับบ้านเงี้ยแบบห้าที่หกที่บางทีมันไม่แน่ไม่นอนเพราะว่าของมันต้องสั่งล่วงหน้า
อืม อืมอืมอืม เนี่ย บูราต้าสลัดชีส
เป็นเมนูขายดีเลยล่ะค่ะ
แนะนำ ใครจะมาทานที่ร้านก็สั่งจองล่วงหน้าเมนูพวกนี้นี่เราก็สั่งจองกันมาก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาบอกระดับความสุกความการคลุกอะไรยังไงกันอีกทีหนึ่ง
คุณ ของจริงชอบนะ
แม่ชอบเมนูนี้มาก
เนาะอร่อย
อืม อืม
จะมีเมนูเด็ดที่ลูกค้านิยมอีกอย่างคือจะเป็นยุเกะค่ะจะเป็นเนื้อดิบ
อืม อืม
เอาน้ำไหมครับ
เมนูใหม่มาเลยนะครับขอจอง
ไม่เอา ก็กินได้เลยไม่เป็นไร
เป็นไงคะ
แต่เอาต้องเอาเนี่ยแบ่งกันเป็นสามชิ้นอะไรอยู่เลยแล้วก็ให้แม่
มันเป็นยังไงคะในนี้
ไม่เป็นไรค่ะอุ้ยมันเป็นถ่านนะ
มันเป็นเหมือนกระดูกเหรอ
อันนั้นเป็นหินค่ะ
เป็นหินเป็นถ่านหิน
โอ้ แล้วเอาข้างบนเนี่ยใส่กับขนมปังอ่ะแล้วก็แบ่งกันกิน
อ๋อวิธีทาน
อันนี้กระดูกอ๋อกระดูกรองเป็นถ้วย
แบ่งเป็น
ป้าพูด
รอง
เป็นตัวไข่เลยค่ะคือเราเอาตัวไข่
นะคะ
เอาเป็นไข่กระดูก
ออกมาผสมใช่
คุณแม่ก็ว่านี่คือกระดูกใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตัวไข่เลยถ้าดั้งเดิมของเราก่อนหน้านี้คือเราจะเอาตัวไข่ผ่าครึ่งแล้วเราแล้วเอาไปย่างแล้วก็จะมีราดเบคอนท็อปปิ้งแต่รอบนี้คือเราเอาแบบเอาตัวไข่ออกมาทั้งหมดเลยค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนกระดูกชิ้นใหญ่แล้วมันมีไขอยู่ข้างในเนาะเวลาเรากินน้ำซุปเคยเห็นเวลาซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวไหม
ใช่ค่ะมันเป็นไข่ข้างในกระดูกอะ
อืม
คะ เวลากระดูกใหญ่ๆมันจะมีน้ำไขข้างในเราตักกินมันจะนุ่มๆเหมือนเอ็นน่ะ
อร่อยนะ อืม
แต่ข้างล่างนี่อย่าไปเผลอจับมันเป็นหินร้อนนิดนึง ไว้วอร์มวิธีกินยังไงนะคะพี่ต้น
ก็กินนั่นกินจากข้างในเลยนะ
เดี๋ยวนะจะมีช้อน
อ๋อกินขนมปัง
เล็กให้ค่ะ
ทาขนมปัง
โอ้ยอยู่ข้างนี้
เดี๋ยวเราชิมกันดูเดี๋ยว
อืมก็เกี่ยวกัน
ของคุณป้า
อ่ะพากินชิมก่อนดิ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณป้าชิม
รู้สึกว่าเราจะใช้30 นาทีหรือสัก10 นาที
โอ้หลังๆเขาชอบแล้วไม่ต้อง
แม่เอาอันเล็กให้ป้า
อันนี้เขาเอาไข่
ไม่พอนิดเดียวพอ
เอาให้พี่ต้นดู
เอาออกมาคลุกปรุงรสก่อนแล้วก็เทกลับเข้าไปใหม่
เพิ่มคอลลาเจน
ชอบตรงที่มีผักชีลาว
อ่ะเป็นอันนี้นี่มันเป็นคอลลาเจน
ไหน
เนี่ยค่ะผักชีลาว
อืม
แล้วก็หอมแดงอ่ะ
ให้พี่ต้นอ่ะให้พี่ต้นให้พี่ต้น
ป้าลองชิมหน้าพี่ต้นเป็นยังไงคำหนึ่งไปเลยนะคะ
กินนิดเดียว
ควบไปเลย
อ่ะให้คุณต้น
นะคะ เป็นไงคะ
อร่อยไหมครับ
อ๋อ
มัน
อร่อยไหมคะ
ก็มันเดียว
สไตล์เดียวกับเชฟหมูไหมแม่
มันก็มันเดียว
อืม แนะนำว่าอย่าเพิ่งโรยเกลือนะ
อืม
ถ้าบางคนชอบทาน เกลือแบบแม่ มาด้วยหน้าขนมปังค่ะเขามีชีส เค็มอยู่แล้ว
มาแล้ว
เอานี่สอง
บวกกับปรุงรสมารสชาติก็
นี่ไงแลของคุณเนี่ย
ว้าว ว้าวว้าว
ไหนว้าวยังไง
ว้าว
อะไรติด
ว้าวว้าว
ป้ามา
ระดับความสุกโอเคไหมคะ
โอเคเลยค่ะ
อาชิม
อันนี้คือแรไหมคะ
แป๊บนึงขอนี่ก่อน
จะไอ แบบน้อง
ขอบคุณนะจ๊ะ
อืม ตับหลัก
ทำไม
อืม
นาวอันนี้เป็นไง
ดู หกไหมคะเกือบไปเนาะ พี่ผู้ชายแบบนี่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่น้ำในจานเนี้ยค่ะ
อ๋อเขายังมีน้ำไอ้นี่อยู่ความฉ่ำอยู่
จะมีเลือก
นี่ค่ะ ถ้าชอบแบบนี้แนะนำว่าให้สั่งว่าแร แต่บางที่แรนี่คือมาแบบ
มีเดียมแดง
เหมือนเลี้ยงผีอะเนาะ
แข็งแข็งแบบมันจะสุกอะมันจะสุก
แดงแบบดีนะไม่สั่งมีเดียมแรแนะนำให้สั่งแรมาก่อนใครชอบสุกกว่านี้ยังพอไปทำ
อืม
แต่เบิร์น
สุกใหม่ได้ burn ได้
สเปคคุณเลยเนี่ย
แต่นี่ไหนพี่ลองชิมดูสิครับ
ถ้าขยายแบบให้พี่ยังไม่ค่อยชอบกรอบ
ไหนมนุษย์มีเดียมแร
ขอบขอบอะฮะ
อืม
เรามาลองชิมกันเลย
อ่าโอเค
พี่ไม่ชอบอะไรนะ
ขอบขอบ
ขอบเดี๋ยวให้พ่อทานสุก
น้ำ
เดี๋ยวแนะนำเป็นนี่ดีกว่าเพราะหัวงั้นสุกอ่ะพี่ทานนี่ค่ะ
เอามานะทุกคน
หั่นเลยค่ะ
มีดเราตัดได้ไหมเนี่ย
พี่ถือแป๊บนึงเนี่ยค่ะแล้วพี่พัดเดี๋ยวแป๊บนึงพี่หั่นให้ก่อน
ครบแล้วจ้า
เวลาหั่นนะคะถ้าคุณไม่ทานนะคะคุณหั่นเอาขอบ ขอบติดโอ้โห มีดมัน แบบ มีดมันติดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
อือฮึ
อ่ะ
อือฮึ
ค่ะเกลือนี่ค่ะเกลือสีเทาอยู่นี่
เราลอง เกลือสีเทาเหรอ
จิ้มจิ้มนิดเดียวอย่าเค็มมากสักเม็ดสองเม็ดติ๊บติ๊บไปเลย
เอาไม่ต้องเล็กอ่ะ
อ่า
เป็นไงบ้าง
เป็นไงคะ นุ่มไหม
ใครรู้บ้างเนี่ยตั้งแต่เด็กเราจนโตตั้งแต่เด็กมาตอนนั้นอะเราเคี้ยวกี่คำเนี่ย
อืม
กินไป
โอเคงั้นเดี๋ยวแม่ก็จะขอตัวไปหม่ำโจ๊ะโจ๊ะก่อนละ
ให้มาให้ป้าตายถือเขาถือเก่ง
แม่คนกินไหม
เอาเขาแขนดี
เดี๋ยวพี่ตั้งกล้องถ่ายคุยเนาะโอเค
อืมเขาผ่านเลย
มาแล้วจ้ะคุยกันได้
ก็ สำหรับตอนนี้นะครับ เราก็จะพยายามหั่นนะทุกคน
เนี่ยหั่นให้ก่อนดีกว่า
เรียบร้อยแล้วนะทุกคน
แม่เอาหวานมะพร้าวหวานไหมป้า
อันนี้แดง
แม่บอกแฟนคลับหน่อยกินจริง
อืม
แม่บอกแฟนคลับเราว่าเรากินจริง
กินจริงค่ะ กินจริง เดี๋ยวหั่นเนื้อแดงให้พี่ก่อนเพราะพ่อชอบชมพู
แต่นุ่มนะ
หั่นเนื้อแดง
คุณโชว์กินมะเขือเทศด้วยป่ะอุ้ยระวังลูก
นี่นะคะ แม่ก็จะหั่นแบบนี้ เดี๋ยวคุณพ่อจะเอาขอบทางนี้ไปขอบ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 เนี่ยค่ะคือขอบที่เลาะออกมา ส่วนเนื้อตรงกลางคือตรงนี้ตรงนี้ ตรงกลางแบบนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวแม่กับพี่ป.2จะกินอันนี้ของพ่อ
โอเค จริงๆนะทุกคน นะ
ถ่ายคุณป้าด้วยคุณป้าผูกนะ
อืม
อยู่ไหนอาจารย์
ได้ขึ้นท้องหรือยังตอนนี้ขึ้นท้องหรือยัง ดูสิ
นี่ชีสเหรอ
หัวไชเท้าดองค่ะคุณกินเหรอ
เหรอ
บ้านนี้อะไรคะ
ลิ้นครับ
ลิ้นนี่คือ เทพอีกหนึ่งเมนูเทพ
ลิ้นหอย ไม่เหนียว
ดีงาม
อร่อย นางลองชิม
นี่คือลิ้นอะไรฮะ
ลิ้นวัวค่ะ ไม่สาบไม่คาวไม่เหม็นถ้าแม่ไม่บอกว่าลิ้นพี่พัชจะไม่รู้เลยว่าเป็นลิ้น
อันนี้ลิ้นเหรอ
ครับ
ลิ้นหมูอ่ะ
ลิ้นวัว ถ้าไม่บอกพี่พัชจะไม่รู้เลย นี่ค่ะ
อืม
กัดกันเป็นไงคะ เป็นไง
อืม
เป็นไง
อืม
คราวที่เราไปญี่ปุ่นแม่ไม่บอกว่าเป็นลิ้น ยูกินหมดคนเดียว
กรุบกรุบไหมกรุบกรุบไหมลูก
สองจาน ป้า
ได้กรุบเลย
เอาเลยครับ
นี่หั่นให้ โอเคเขาขำใหญ่นะ มนุษย์ลิ้นมีคนนึง นะคะขอบคุณ
ยกนิ้วยังไง
สุดยอด ต้องขอขอบพระคุณป๊าป๊านะคะสำหรับมื้อนี้
พอเร็วเร็วเร็วแฟนคลับคะ
มื้ออร่อยอีก
เดี๋ยวพ่อแฟนคลับ
อ่ะแฟนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ช่วยกันกินเร็วๆครับ
ช่วยกิน
นะ
ถ้าจองลิ้นไว้นะ
จองเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย อร่อยใช่ไหม อยากจะบอกน้องๆเลยนะคะให้ Open Minded ถ้าได้ฟังเขาลิ้นวัวอย่างเงี้ย ฟังดูแล้วมันเป็นไงคะ น่าจะทานยากนะ แต่ว่าก็ต้องเลือกร้านด้วยนะ
ตัก ตักตัก
ถ้าอยากให้ประทับใจต้องมาที่ร้าน เตี่ยบุชเชอรี่เลย
เฮ้ย
<laughs> บอกไม่ได้เหรอ
บอกได้ แต่อย่างที่จะบอกว่าเกลือเขาเค็มมากเลยนะ
ใช่เกลือเค็ม
แล้วก็แบบนิดนึงพอ
ต้องนิดนิดนึงแตะแตะพอ
อืม
เหมือนเกลือชมพูเกลือน้ำตาล
อืม
แต่มันมีความเค็มๆหวานๆนะ ไม่ได้เค็มโดด สำหรับสายเนื้อหรือว่า beef lover นี่คือต้องมาเลย ลิ้นวัวที่นี่คือดี
แล้วต้องใส่ให้ดูนะว่าเด้งไหม
ไหนเด้งไหม คอลลาเจล
มันกรุบกรุบอะลูก
นุ่มนะ
ไม่มีความสากแบบ
อืม
อันนี้เลยนะ
อยากยกให้เลยครับ
อยากให้ดูนะดูค่ะ ได้กลิ่นกันไหมคะ นุ่มมาก ถึงกับ เอ่ยปากจองเลย ไงเดี๋ยวเราจัดการกับเมนูพวกนี้
นี่
นี่หมดไปแล้วหนึ่ง
แต่ฉัน
ครึ่งข้อ
อยากเอาลิ้น อร่อย
เอออร่อยใช่ไหม
อืม
อีกจานไหมคะ
เริ่มกัดแล้วอะ
เร็วๆเริ่มกัด <laughs> กัดนี่คืออะไร
เริ่มกัด รักคืออะไรนะครับ
อิ่ม
อิ่ม เริ่มกัดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ขอ จัดการกับเนื้อแลกับ
และจะเห็นบางวิดีโอมีแต่เสียงเพลง
ลิ้น ก็ให้ enjoy ไป
นี่เป็นเสียง
นี่ไม่ต้องตัดต่อเลยมีเพลงนะ
แม่ เป็นคนอันนี้ ก็ อิ่มมากเลยนะ
ขอบคุณพี่เขานี่
ถ่ายผู้ใหญ่หน่อย
หมด
โอ้หมดไปครึ่งข้อ
หมดเลยเกลี้ยงเลยครับวันนี้
ข้าวผัดมันหมู
หมดเป็นงาน
หินร้อนจริงเหรอ
หินร้อน แต่ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วมั้ง เหมือนเขา warm มา โอเคงั้นเดี๋ยวแม่ขอตัวจัดการเนื้อย่างก่อนนะคะ
ลิ้นวัวลิ้นวัว
ลิ้นวัวอ่ะเอาอีกเลย มับให้
จะได้เยอะแล้ว
โจ๊ะโจ๊ะเลย โจ๊ก
ลิ้นโจ๊ะโจ๊ะไหม
ไม่รู้นะจริงๆนะ
โอ้ยเด้งดึง แนะนำเลยค่ะ ลิ้นวัวที่เตี่ยบุชเชอรี่ แนะนำให้จองโทรมาจองกันก่อนนะคะ
มาเลยมาเลย